สวัสดียามบ่ายนะคะ ใกล้บ่าย 3 แล้ว ขอต้อนรับ FC ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะ ก็เริ่มงานยามบ่ายนะคะ ตอนนี้พนัก โอ้ ไปติดหล่มม่องรถไถคาพอดี
เด้อ
เพลงกังหาเนี่ย
2 โมงอะค่ะ ที่เรื่อง
ยายพ่อมาต่อยแล้วก็ พี่สะใภ้คนแรกนะคะ ก็ลงมาตั้งแต่น่าจะบ่ายโมงครึ่งนะ โอ้ แดดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ายโมงครึ่ง ขนาดบ่าย 3 ยังเลื่อมตาขนาดนี้ แดดร้อนๆ เราก็ต้องนอนพักผ่อนเนาะ
เออ นี่นะ พวกประดำ ล้างมือเข้าแล้วก็ลงมาดำเนาะ
ไม่เข้ามันก็หมดแล้วเนาะเฮ้ย
กินข้าวแลงแล้วก็ลงมาดำ
มันยุงก็ครบเนาะ มันมืด
มันครบก็โดนละ
กินข้าวแลง 2 ทุ่มน่ะ เย็นนี้กินข้าวเย็น 2 ทุ่มนะพี่น้อง กินข้าวแลง 2 ทุ่มก็จะลงมาดำนาเนาะ กินข้าวเสร็จเนาะ
เออ ไม่ได้ดำเพื่อนี่เสียเจอ
บ่ มีได้เป็นเพอ มีเป็นเพอ สิเดอใหญ่ มันได้เหี่ยวบ่
ก็ยังเอาเลย
เอ็ดยายจันได้เนาะ
ก็กินมัดหนึ่งเหรอ
เหี่ยวหลายติ
ข้างในมันอันนั้นอยู่นี่
โอ้ มันเหี่ยว
ข้างนอกมันน่ะ
มันอ่อนไอ้เละ
มันไม่สวยงาม
น้ำหอม
แช่น้ำกะละมังวะนี่แม่
ส่วนไอเดียก็ไปจกปลาไหลนะพี่น้องที่ริมสระ ไม่รู้วันนี้จะได้ไหมเนาะ บ่ปุ้ยมันไปนอนสิเลย ระหว่างป้าถินนะคะ กับพ่อมาต่อยมาลุ้นกันนะคะ พี่น้องใครจะเป็นที่หนึ่ง โอ้ ตอนนี้ยายเป็นที่หนึ่งนะ เพราะว่ายายอยู่ข้างหน้าสุด ลุงนี้ที่สอง พ่อมาต่อยที่สาม ป้าถินที่สี่นะ วันนี้พลังข้าวเหนียวนะ หมูย่างส้มตำนะ แกงไก่ใส่ฟัก
ดูมันซื้อกันถูก
เย็นนี้ไม่รู้จะกินเมนูอะไร แกงหมูใส่ฟักบ่เนาะ เออ โอ้ตัวยมือเฮานี่มันไม่ได้แห้งยาง
เย่พูนมึง มันมาพูดเอาว่านี่
มันไปแล้วมันนะ
มันปั๊มอยู่
ยายก็ใส่กางเกงขายาวลงนะพี่น้อง รู้ว่ามันขี้ตมนะ ก็ยัง ใส่ขายาว
แม่
ฮะ
เราว่าพูดไปแล้วไปเยอะ
มี
ไปแล้วพูดก็ได้ค่ะ
เจ้าขับรถไถแล้วไป
เดี๋ยวเขาเหยียบป่ากินแม่
อู้ยมันมีพอกินละ
เจ้าผ้าเบี้ยวไอ้เนาะ
แม่นบอก
เออกู
เอียงไปเลยเลย
มันก็ไปซื้อที่แล้ว
มันจะเว้าน้องกัน
มันหาได้เด้อบาดก้นบิดไปนะ
มันฮักไปฮักมา
มาพูดไปทีเดียว
จักไปที่เลย ไม่ได้หมดเลยคนตะการ
จักแล้วเฮ้ย โอ้ อันนี้ แปลงนี้ดำเร็วมากนะคะ เหลืออีกประมาณสักหนึ่งมัดเนาะก็ไปไถแล้วก็สูบน้ำแปลงนั้นเลยนะ
ดำเร็วมากบ่
เออเร็วมาก
เว้ยแล้วมันเด็ด เจ้าชื่อแก้กันเด็ด
นิ่มบ่ยาย นิ่มจนเหลวเจ้
มันเยอะไถไว้อยู่จึงดำไม้ มันจะไม่เห็น
ไม่พักเลยบ่ยายเอาเลยบ่ ยายบอกว่าไม่ต้องพักนะพี่น้องนะเอาแปลงใหม่เลยสูบน้ำไถนะคะ หญ้าคะนาเราไม่ต้องตัดตัวนั้นนะมันเป็นผัก วันนี้ลุงนี้ก็กลับมาเที่ยงนะคะ FC คิดว่าลุงนี้จะไปหมดวันเนาะ พอดีมากินข้าวเที่ยงแล้วก็ พักผ่อนถึงเกือบบ่าย 3นะ นี่ลมพัดแล้ว ต้นข้าวก็พลิ้วไหวสวยงาม เมื่อกี้ก็เหมือนฝนจะตกนะยิบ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 นะพี่น้องไปปล่อยหน่อยนึงนะ แต่มันก็กลับไปแล้ว ส่วนเราก็รอรอมันบอกว่าเดี๋ยวจะตกเดี๋ยวจะตกนะ บ้านเราก็ฟ้าเลื่อมอย่างเดียว ยายก็เอาหน้ากว้างๆนะประมาณสัก2 วานะ ตอนนี้ลุงนี่กำลังจะขึ้นแซงไปเป็นที่หนึ่ง ส่วนยายก็ยังอยู่ที่สุดท้ายเหมือนเดิม
เอาอยู่เบ็ดนี่นะ
เอาให้ลูกเอาออกซื้อไปแค่มันนะ โอ้ยไปเที่ยวที่มันไม่ไหวแล้ว
ยายยกธงขาวแล้วนะคะ
เด็กหาย
โลก้าก็ยายนี่นะ ดำนาก็ยายนี่ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ